สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการรหัสของเราเท่ อี พี ที่หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเจ็ดนะครับผมก็สำหรับ อี พี นี้นะครับทุกคนพี่จะเป็นแรงแกนแต่งตัวสายฟรีไปปักธงในโซนฟรีตานั่นเองนะครับซึ่ง อี พี นี้ครับจะแต่งตัวตามนี้ไปเลยก็จะเป็นชุดสายฟรีตามนี้เลยนะครับและก็สำหรับวันนี้ครับไปแบบแรงแกนเช่นเคยตามนี้นะครับและก็สำหรับวันนี้ครับก็ยังใช้ชื่อเดิมอยู่นะครับเป็นขมิบสีและก็ตอนนี้ก็อยู่แรงแกนสี่ดาวแต้ม เจ็ดพันหกร้อย นะครับตามนี้เลยและก็ครับสำหรับวันนี้ครับเซตการแต่งตัวนะครับก็จะมีตามนี้เลยจะเป็นในส่วนของทรงผมบาสเกตบอลครับ และก็จะเป็นหน้ากากขาว และก็ครับจะเป็นในส่วนของตาปีศาจ และก็จะเป็นเสื้อฟรีนะครับจากสิทธิ์ขั้นสูง และก็จะเป็นกางเกงสีม่วงครับ และก็จะเป็นรองเท้าสีขาวอันนี้เลย และก็สำหรับวันนี้ครับท่าทางก็จะมีตามนี้นะครับ จะเป็นท่าปักธงครับ และก็ท่าถ่ายแรงแกน และก็จะเป็นท่าให้หัวใจครับ และก็ท่า เอ็ก เอ็ม แปด และก็ตามด้วยท่า เอ เค มังกร และก็ท่าสกาครับสำหรับวันนี้ครับท่าทางก็ไม่ได้มีอะไรเปลี่ยนไปมากนะครับทุกคน และก็ครับ เอ็ม พี สี่สิบ และก็ปิดท้ายด้วยลูกซองมังกรนะครับตามนี้เลย และก็ครับสำหรับวันนี้ครับอย่าลืมกดไลค์ให้พี่ด้วยนะครับผมขอบคุณครับโอเคครับทุกคนเดี๋ยวเราเข้าโซนไปแอคกันเลยดีกว่าครับไปเลยครับผม let's go ปิ้ว โอเคครับทุกคนตอนนี้มาอยู่ในโซนแล้วนะครับห้องนี้ครับคนเยอะครับตอนนี้คนในห้องสิบสี่คนเรายืนแอคตรงนี้ดีกว่าครับรู้สึกว่าห้องนี้ครับจะไม่ค่อยตึงสักเท่าไหร่นะครับทุกคนกด เอ เค มังกรไปครับจัดไปหนึ่งทีเฟี้ยวเฟี้ยวเลยครับและก็ครับท่าต่อไปครับกดท่าสกาตามไปเลยแล้วก็มีน้องคนหนึ่งครับตรงนี้ครับเขายืนเล็งปืนอยู่ครับชื่ออะไรเนี่ยดูชื่อน้องหน่อยอ้าวดูชื่อน้องไม่ได้ครับทุกคน น้องชาบูครับเดี๋ยวไปย่อๆกับน้องหน่อยก็แล้วกันนะครับทุกคนย่อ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 แล้วก็ครับให้หัวใจน้องไปหนึ่งทีนั่นแน่นะครับน้องน่ารักนะครับทุกคนดูดิโอ้โหดูน้องดิย่อๆต่อครับแล้วก็ครับกดอีโมจิหัวใจให้น้องไปหนึ่งทีน้องน่ารักเกินนะครับแล้วก็ต่อไปครับให้อีโมจิหัวใจอีกทีนึงนั่นแน่ น่ารักจัดนะครับทุกคนแล้วก็ครับต่อไปครับกดท่า เอ็ม พี สี่สิบ ตามไปเลยน้องบอกว่าดีครับแล้วก็เรากดอีโมจิอันนี้ไปหนึ่งทีครับ น่ารักนะครับทุกคนน้องชาบูครับแล้วก็ครับท่าต่อไปครับลูกซองมังกร
Nope.
จัดไปครับทุกคนตึงๆเลยนะครับมาครับทุกคนเดี๋ยวเราปักธงแอคกันดีกว่าครับมาครับหนึ่งสองเอ้ยเดี๋ยว โอ้โหน้องเล็งปืนใส่หัวผมเฉยเลยครับทุกคนเกินไปนะครับน้องโหดเกินดูดิดูน้องดิน้องน่ารักมากเลยครับเมื่อกี้ผมเห็นแบบว่ากระบอกปืนมันชี้มาหาผมครับเมื่อกี้ก็เลยแบบว่าสังเกตเห็นพอดีนะครับมาครับทุกคนเดี๋ยวเราปักธงแอคดีกว่าครับมาครับหนึ่งสองสาม
Baby, why you acting like you don't fuck with me? I got Coca-Cola, shawty say she on them chimpanzee.
แล้วก็ถ่ายแรงแกนไปครับจัดไปหนึ่งทีเฟี้ยวๆแล้วก็ลูกซองมังกร หล่อเท่เกินบอกเลยแล้วก็ครับท่าต่อไปครับกดให้หัวใจน้องไปหนึ่งทีครับน้องมาย่อกับผมด้วยครับน้องน่ารักมากนะครับน้องชาบูแอดเพื่อนน้องหน่อยละกันนะครับรับไหม รับเพื่อนหรือเปล่า ทุกคนน้องเขาไม่รับเพื่อนผมครับ ย่อๆต่อครับแล้วก็เฮ้ยเดี๋ยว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 ไอ้นี่มันมาด่าผมเฉยเลยครับทุกคนบักปอบนี่มันชื่ออะไรวะชื่อเลเวลอัพครับทุกคนโอ้โหบักปอบบักปอบนี่มันมาด่าผมว่าบักท็อปหน้าหมีครับทุกคนโอ้โหขึ้นเลยครับจังหวะนี้ขึ้นเลยครับดูดูมันทำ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 ทุกคนดูมันดิดูมันทำดิปักธงอัดหน้ามันด้วยครับทุกคนโอ้โห ไอ้ท็อปหน้าหมีพุ่นนะบักปอบนี่เกินไปนะครับ เกินบอกเลยว่าเกินไปแล้วก็ลูกซองหนึ่งทีโอ้โหขอโทษแล้วก็พิมพ์ไปก่อนครับไม่ยกโทษให้ไม่ยกโทษให้ฮ่าฮ่าฮ่าไปครับทุกคนผมว่าเปลี่ยนห้องดีกว่าครับห้องนี้ครับไม่น่าจะมีอะไรแล้วนะครับผมไปครับทุกคนเปลี่ยนห้องกันปิ้ว โอเคครับทุกคนตอนนี้มาอยู่ในโซนแล้วนะครับห้องนี้ครับคนเยอะครับตอนนี้คนในห้องสิบสี่คนเดี๋ยวเราไปหาผู้สาวสักคนดีกว่าครับคนนี้ครับเขายืนแอคอยู่ครับตึงๆเลยชื่ออะไรเนี่ยดูชื่อหน่อยนะครับชื่อคาเมลครับย่อๆหน่อยครับแล้วก็ครับต่อไปครับให้หัวใจเขาไปหนึ่งทีนั่นแน่นะครับผู้สาวน้องคาเมลนะครับแต่ว่าผู้สาวคนนี้ครับเขาไปด่าคนนู้นเฉย เขาไปบอกคนนู้นว่าคนนู้นเขาไก่เฉยเลยครับมีแต่ไก่ให้ใจพุ่นนะโอ้โหเชดเคเต้นไก่ใส่ด้วยครับทุกคน โอ้โหกดท่าแชมป์ใส่ด้วยครับ แล้วก็ย่อๆหน่อยครับแล้วก็พิมพ์ไปครับเกินไปเปล่า เกินไปเปล่า เฮ้ยเขาเกินไปครับทุกคนคนนี้ เฮ้ยเกินไปจริงบอกเลยแล้วก็ครับให้หัวใจเขาไปหนึ่งทีโอ้โหไก่โง่พุ่นนะ เฮ้ยบักปอบนี่ผู้สาวคนนี้นี่ปากแซบจัดนะครับทุกคนเฮ้ยเวอร์เกินนะครับแล้วก็ครับ เอ เค มังกรใส่หน้าไปครับจัดไปหนึ่งทีแล้วก็ถามก่อนครับมีเปล่า มีเปล่า เชดเคนะครับแล้วก็ต่อไปครับกดท่าสกาตามไปครับจัดไปหนึ่งทีเฟียวเฟียวเลยครับ โอ้โหบูลลี่ครับทุกคนผู้สาวคนนี้ครับบูลลี่ครับผม ดูถูกคนอื่นเขาไปทั่วครับแล้วมีเปล่าล่ะเชดเค ดูมันทำครับทุกคน แล้วก็ลูกซองมังกรใส่หน้าไปหนึ่งทีถามก่อนครับมีเปล่า มีเปล่า เอาดีทุกคนผมขิงใส่ครับทุกคนครับขิงใส่เลยครับทุกคนแล้วก็ถ่ายแรงแกนใส่หน้าไปครับจัดไปหนึ่งทีเฟียวเฟียวครับแล้วก็ปักธงใส่หน้านางเลยไหมทุกคนมาครับหนึ่งสองสาม
Baby, let's go.
แล้วก็ถ่ายแรงแกนไปครับจัดไปหนึ่งทีเฟียวเฟียวเลยครับแล้วก็ต่อไป เอ็ม พี สี่ศูนย์ห้า จัดไปแล้วก็ถามก่อนครับมีเปล่ามีเปล่า เฮ้ยพิมพ์ผิดครับทุกคนมีเปล่า พิมพ์ส่งไปฮะโอ้โหก็แค่ธงไม่ได้กลัวพุ่นนะแล้วก็ถ่ายแรงแกนใส่หน้านางไปอีกทีนึง จัดไปฮะทุกคนอ้าวผมวิ่งเฉย แล้วก็ อ่าถ่ายแรงแกนอีกทีนึงครับทุกคนแล้วก็ปักธงใส่นางไปรัวๆปึ้มแล้วก็จัดไปอีกทีนึง ปึ้มรัวๆเลยครับแล้วก็ถ่ายแรงแกนใส่หน้าไป โอ้โหเดี๋ยวทุกคนมันบูลลี่ว่ะทุกคนมึงมีท่าแชมป์ไหมพุ่นหน้าทุกคนครับเฮ้ยบูลลี่เกินแล้วก็พิมพ์ไปครับ มึงมี ท่าปักธงเปล่าจัดไปฮะทุกคนโอ้โหของจริงอยู่แล้วครับแรงแกนใส่หน้าไปโอ้โหตอนนี้คือแบบว่าผมร้อนครับทุกคนลิ้นพันเลยฮะทุกคนครับขอโทษด้วยนะครับทุกคนครับ แล้วก็ต่อไปครับเอเคมังกรใส่หน้าไปหนึ่งทีจัดไปฮะทุกคนเฟี้ยวเฟี้ยวร้อนครับทุกคนจังหวะนี้ร้อนครับ แล้วมึงมีแบบกูเปล่า แล้วก็พิมพ์ไปครับ กูไม่มีท่าร้อยห้าสิบหรอกนะเอ้ยไม่ใช่ร้อยห้าสิบดิสี่ร้อยห้าสิบครับผม จัดไปฮะเฟี้ยวเฟี้ยวเชดเคเอาดีทุกคน เล่นโง่ๆพุ่นนะโอ้โหเหมือนด่าตัวเองครับทุกคนครับดูดูทำครับผู้สาวดูผู้สาวทำตัวครับทุกคนแล้วก็ถ่ายแรงแกนใส่หน้าไปรัวๆฮะถ่ายแรงแกนใส่หน้าไปรัวๆจ้างเขาเปล่าพุ่นนะโอ้โหลองจ้างเขา บักปอบนี่แล้วก็ดูชื่อหน่อยครับอยู่แรงอะไรนะผู้สาว อยู่แรง diamond หนึ่งครับทุกคนโอ้โหกระชอกนะครับทุกคนครับกระชอกนะครับพิมพ์ไปกระชอกนี้นะครับกระชอกครับทุกคนแล้วก็ต่อไปครับ เอ เค มังกร มึงไม่ได้ตึงพุ่นนะ ผมว่าผมตึงนะครับทุกคนโอ้โห แล้วก็พิมพ์ไปครับดูถูก แต่คนอื่นฮ่าฮ่าฮ่า แล้วก็ฐานแรงแกนใส่หน้าไปครับตี้มึงงัดกับกูไหมโอ้โหเชดเค เกินไปนะครับทุกคนปากแซบเกินนะครับแล้วก็พิมพ์ก่อนนะครับทุกคนไปก่อนนะไอ้ขยะ ฮ่าฮ่าฮ่า แล้วก็ฐานแรงแกนใส่หน้าไปครับหนึ่งทีจัดไปครับผมไปครับทุกคนผมว่าเปลี่ยนห้องดีกว่าครับห้องนี้ครับเจอ Toxic Gaming นะครับผมไปครับทุกคนเปลี่ยนห้องกัน ปิ้ว โอเคครับทุกคนตอนนี้มาอยู่ในโซนแล้วนะครับห้องนี้ครับคนน้อยครับตอนนี้คนในห้องสิบเอ็ดคนเรายืนกด เอ เค มังกรตรงนี้ดีกว่าครับกด เอ เค มังกรไปครับจัดไปหนึ่งทีแล้วก็ครับท่าต่อไปครับกดท่าสกาตามไป จัดไปครับทุกคนเฟียวๆครับสายฟรีตัวตึงครับบอกเลยแล้วก็ครับท่าต่อไปครับ เอ็ม พี สี่สิบ หนึ่งที
Nope.
จัดไปครับเฟียวๆแล้วก็ครับตอนนี้ครับเริ่มมีคนนะครับมาหาผมแล้วครับแล้วก็คนนี้ครับเขามีท่าโจโจด้วยชื่ออะไรเนี่ยชื่อสุดหล่อครับโอ้โหแล้วก็พิมพ์ไปครับสวัสดีสุดหล่อสวัสดีสุดหล่อ เชดเค อ้าวสวัสดีเฉยครับทุกคนแล้วก็ให้หัวใจไปหนึ่งทีใจเกเรอีกแล้วครับแล้วก็พิมพ์ไปครับรักนะครับสุดหล่อรักนะครับ สุดหล่อนั่นแน่ของจริงครับทุกคนใจเกเรอีกแล้วครับแล้วก็ให้หัวใจไปหนึ่งทีแล้วก็ครับถ้าต่อไป เอ็ม พี สี่สิบ ตามไปจัดไปครับทุกคนเฟี้ยวๆ ผมรู้สึกว่าช่วงนี้ครับผมใจเกเรทุก อี พี เลยนะครับทุกคนแล้วก็ครับต่อไปครับกดท่า เอ็กซ์ เอ็ม แปด ตามไป ตึงจัดครับผมมาครับทุกคนเดี๋ยวเราปักธงแอคกันดีกว่าครับมาครับหนึ่ง สอง สาม
Bitch, I've been outside, like I'm from New York.
แล้วก็ครับถ่ายแรงแกนไปหนึ่งทีจัดไปครับทุกคนตึงจัดบอกเลย แล้วก็ตอนนี้ครับเริ่มมีคนในห้องครับมาดูผมแล้วนะครับทุกคน แล้วก็ผู้สาวคนนี้ครับเสื้อฟ้าครับชื่ออะไรเนี่ยดูชื่อก่อน Immortal เหรอน่าจะใช่ครับแล้วก็น้องคนนี้บอกว่า ซี โฟ ไม่ใช่ครับ แล้วก็ต่อไปลูกซองมังกร ตึงจัดครับทุกคน แล้วก็พิมพ์ไปครับผมใจเกเรนะผมใจเกเรนะ ทุกคลิปเลยครับทุกคนช่วงนี้โอ้โหมาแปลกครับแล้วก็ถ่ายแรงแกนอีกทีนึงจัดไปฮะเฟี้ยวเฟี้ยว แล้วก็ต่อไปครับถ้า เอ็ก เอ็ม แปด อีกทีนึงนี่นะครับน้องบอกว่าพี่ท็อปตัวจริงไหมไม่รู้ครับตัวปลอมมั้งนะฮะไม่ผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับทุกคนผมตัวจริงหรือว่าผมตัวปลอมวะทุกคนผมก็หล่อนกับตัวเองเหมือนกันครับช่วงนี้แล้วก็ถ่ายแรงแกนอีกทีนึงไปครับทุกคนผมว่าเปลี่ยนห้องดีกว่าครับห้องนี้ครับไม่น่าจะมีอะไรแล้วนะครับผมไปครับทุกคนเปลี่ยนห้องกันปิ้ว โอเคครับทุกคนตอนนี้มาอยู่ในโซนแล้วนะครับห้องนี้ครับคนน้อยครับตอนนี้คนในห้องสิบเอ็ดคนเดี๋ยวเรามาหาผู้สาวสักคนดีกว่าครับคนนี้ครับผู้สาวชื่ออะไรเนี่ยชื่อสมายครับย่อๆหน่อยครับแล้วก็กดอีโมจิหัวใจให้ไปหนึ่งทีนั่นแน่นะครับน่ารักเกินแล้วก็พิมพ์ไปครับ รักสมายนะครับนี่นะครับทุกคนครับโอ้โหของจริงอยู่แล้วนะครับ จัดไปครับเฟี้ยวๆแล้วก็ให้หัวใจไปหนึ่งทีนี้ตัวตึงครับบอกเลยว่าตัวตึงผมมันตัวตึงหมู่แปดนะครับทุกคนอายุเท่าไหร่กันสิบสอง นั่นแน่ตัวตึงอยู่แล้วแล้วก็ครับให้หัวใจสมายอีกทีหนึ่งนี่ ของจริงบอกเลยแล้วก็ย่อๆครับแล้วก็พิมพ์ไปครับ เธออายุเท่าไหร่หรอ จัดไปครับทุกคนแล้วก็ให้หัวใจอีกทีหนึ่งอ้าวทุกคนเขาเมินผมครับโอ้โหผมท้อเลยครับทุกคนครับมาครับทุกคนเดี๋ยวเรายืนแอคกันไหมรู้สึกว่าห้องนี้ครับจะมีคนตึงๆอยู่ด้วยนะครับคนนี้ครับชื่ออะไรเนี่ยดูชื่อก่อนครับชื่อนีโน่ครับเรากดท่าตามเขาไปครับจัดไปหนึ่งที เอ เค มังกรตามหรือเปล่าต้องตามแล้วแหละ เขาไม่ตามครับทุกคนเขาเมินผมครับโอ้โห ห้องนี้ครับโดนเมินหมดเลยครับทุกคนแล้วก็ครับท่าต่อไปสกาตามไป นีโน่ตามเปล่าโอ้โหนีโน่ไม่ตามครับทุกคนเข้าไปให้หัวใจผู้สาวอยู่ครับโอ้โหไอ้ท็อปท้อ ผมท้อเลยครับทุกคนครับจังหวะนี้แล้วก็ต่อไป เอ็ม พี สี่สิบ จัดไปฮะเฟี้ยวเฟี้ยวครับทุกคน แล้วก็ต่อไปท่า เอ็ก เอ็ม แปด หล่อเท่เกินบอกเลยมาครับทุกคนเดี๋ยวเราปักธงแอคกันดีกว่าครับมาครับหนึ่ง สอง สาม
Man, squad, turn that shit up, man.
แล้วก็ครับถ่ายแรงแกนไปหนึ่งทีนี่หล่อเท่เกินนะครับแล้วก็ต่อไปลูกซองมังกร จัดไปครับทุกคนเฟี้ยวๆแล้วก็มีน้องอดัมครับมาให้ดอกไม้ผมด้วยน้องอดัมชื่ออะไรนะผมลืมชื่อน้องอ่ะ อ่านว่าไงวะทุกคน ที ไอ เอ็น เหรอไม่แน่ใจครับย่อๆหน่อยครับย่อๆๆแล้วก็ให้หัวใจเขาไปหนึ่งทีแล้วก็ถามก่อนใจเกเรเปล่า ใจเกเรเปล่า จัดไปครับทุกคนหนึ่งบทความ แล้วก็ให้หัวใจไปครับรัวๆนั่นแน่นะครับผมมันใจเกเรนะครับทุกคนแล้วก็พิมพ์ไปครับรักนายนะครับ รักนายนะครับนี่นะฮะตัวตึงบอกเลยตัวตึงหมู่แปดแล้วก็ปักธงอีกทีนึงปึ้ม เปล่าครับโอ้โหเขาไม่ใจเกเรครับทุกคนเสียดายครับทุกคนครับโอ้โหเกินไปนะครับแล้วก็ถ่ายแรงแกนไปครับรัวๆแล้วก็ เอ็ม พี สี่สิบ ไปครับทุกคนผมว่าเปลี่ยนห้องดีกว่าครับห้องนี้ครับไม่น่าจะมีอะไรแล้วนะครับผมห้องนี้ครับผมโดนเมินหมดเลยนะครับทุกคนครับไปครับทุกคนเปลี่ยนห้องกัน ปิ้ว โอเคครับทุกคนตอนนี้มาอยู่ในโซนแล้วนะครับห้องนี้ครับคนน้อยครับตอนนี้คนในห้องสิบคนเดี๋ยวเราไปหาผู้สาวสักคนดีกว่าครับคนนี้ไหมย่อๆกับเขาหน่อยครับทุกคน เขาไม่สนใจผมครับทุกคนครับโอ้โหผมท้อเลยครับให้หัวใจทิพย์ไปครับจัดไปหนึ่งทีนั่นแน่นะครับนิ่งครับทุกคนเดี๋ยวเรามายืนปักธงไหมจัดไปครับทุกคนหนึ่งทีฮะปึ้มไปเลยครับหล่อๆเท่ๆแล้วก็ถ่ายแรงแกนไปครับนั่นแน่ตัวตึงครับผมแล้วก็ เอ็ม พี สี่สิบ ไปครับจัดไปหนึ่งทีเฟี้ยวๆเลยครับแล้วก็ครับท่าต่อไปครับลูกซองมังกร จัดไปฮะทุกคนตึงๆเลยนะครับรู้สึกว่าห้องนี้ครับจะมีวัยรุ่นอุปกรณ์อยู่ สองสาม คนนะครับทุกคนชื่ออะไรเนี่ยคนนี้นะครับชื่อออโต้ซีโร่ครับแล้วก็คนด้านหลังล่ะชื่อผัวแอนครับโอ้โหมีแฟนแล้วนี่ว่านะครับย่อๆกับเขาหน่อยแล้วก็ครับให้หัวใจไปครับหนึ่งทีแล้วก็ถามก่อนใจเกเรเปล่า ใจเกเรไหม แล้วก็ครับให้หัวใจอีกทีนึงจัดไปฮะเฟี้ยวๆแล้วก็ เอ็ม พี สี่สิบ ไปครับจัดไปฮะ ยืมธงหน่อยโอ้โหไม่ตอบแล้วครับว่าใจเกเรไหมเกินไปนะครับอ่ะเอาธงไปยกธงให้เลย ปักธงไปให้เขาหนึ่งทีครับทุกคนแล้วก็ครับกด เอ เค มังกรไปครับ หล่อเท่จัดครับผม แล้วก็ท่าต่อไปครับ เอ็ม พี สี่สิบ อีกทีนึงแล้วกันนะครับทุกคน สีแดงแรงฤทธิ์ครับทุกคนแล้วก็ท่าสกาไปครับ ห้องนี้ครับผมรู้สึกว่าผมจะโดนเมินเยอะจัดนะครับทุกคนไม่ใช่ห้องนี้ดิ อี พี นี้นี่ครับผมโอ้โหโดนเมินไม่พอครับแถมโดนด่าด้วยไม่ไหวเลยครับทุกคนผมท้อเลยครับแล้วก็ท่า เอ็ก เอ็ม แปด ไปครับจัดไปหนึ่งทีเฟี้ยวเฟี้ยวเชดเค คนนี้ครับเขามีท่า เอ เค มังกรด้วยครับทุกคน เฮ้ยอย่างตึงฮะ ก็ประมาณนี้ก็แล้วกันนะครับทุกคนครับสำหรับ อี พี นี้พี่ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับผมไว้เจอกันใหม่ อี พี หน้านะครับแล้วก็สำหรับ อี พี หน้าครับอยากให้พี่ทำคลิปแนวไหนก็สามารถคอมเมนต์บอกพี่ได้เลยเดี๋ยวพี่จัดให้นะครับผมแล้วก็สำหรับ อี พี นี้ครับบ๊ายบายครับทุกคนรักทุกคนนะครับผมจุ๊บๆครับบ๊ายบายปิ้วรักทุกคนนะครับผมจุ๊บๆบ๊ายบายปิ้ว